สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และนี่ก็คือรายการ EMP Game Casting นะครับผมอยู่กับผม X Cross EMP X Cross นะครับผมนะเราก็อยู่กับ Game Battlefield 3 Part ที่ 2 กันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเหตุการณ์หลังจากที่เกิด Earthquake ใน Part ที่ 1 นะครับ Blackburn นะฮะก็คือตัวละครที่เราเล่นนะครับผมก็คือเหมือนพระเอกนั่นแหละนะฮะตกจากรถนะครับผมแล้วก็อยู่ในซากปรักหักพัง เพราะเกิดแผ่นดินไหวนะฮะ Earthquake ก็คือแผ่นดินไหว นะครับผม ซึ่ง ตอนนี้นะครับกำลังสลึมสลือแล้วก็กำลังตื่นนะฮะสำหรับ Blackburn ผู้ทะเยอทะยานของเรานะครับผม ลุกขึ้นมาแล้วออกจากซากปรักหักพังนะฮะตอนนี้เราก็ ไม่มีพวกไม่มีอะไรเลยไม่มีใครเลยนะฮะอาวุธที่เรามี ก็มีเพียงแค่ มีดหนึ่งเล่มเท่านั้นเองครับ แป๊กแป๊ก เราต้องรับมีดก่อนนะฮะเพื่อความคมนะฮะปิ๊ก ชิก ฟิวฟิวฟิวมันเสียงไงชิกชิก นะฮะ สวัสดีพวกโอ้ไม่มีใครเห็นเราเลยนะโอ้ดีจริงๆเลยนะ <laughs> สวัสดีพวกเอ๊เป็นไงบ้าง โอ้ไฟฉาย มีใครส่องเราหรือเปล่าตอนนี้เราก็ต้องค่อยๆเดินไปนะฮะยังไม่เจออะไรสักเท่าไหร่นะสำหรับ Black โอ้ เอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเขาเห็นเราโอเค นะครับพอถึงจุดนี้ก็ให้พรอนหรือว่านอนคลานนั่นเองนะฮะคลานกับพื้นแบบมอบมอบมอบเลยอ่ะ มอบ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 ฮะ โอเคพอเราถึงจุดนี้แล้วก็จะเจอกับบุคคลหนึ่งตัว ไม่ใช่คนนะอะไรกันเนี่ยไปชิวๆชิวๆชิวๆอย่ารบกวนไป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  ไปบอกให้ไปไงจะไปไหมไป ไป เกะกะ เว้ยชิวๆไป นะเราก็จะคลานไปกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็ให้ลุกขึ้นนะฮะแล้วก็เปิดประตู ออกนะครับผม เธอถึงตรงนี้ก็ จิ้มเข้าที่คอนะฮะหลังจากนั้นก็ให้เรา เก็บปืนขึ้นมาครับ ปืนอยู่ไหนอะปืน เอ้าเดี๋ยวโอเคได้ปืนแล้วนะครับ ไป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 โอเคเรียบร้อยครับโอ้ยยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเต็มแรงแล้วกดโอ้ยโอ้โหจะโชว์เท่ซะหน่อย นะครับ กำลังจะโชว์เท่เลยนะเมื่อกี้กำลังจะวิ่งเข้าไปจ้วง <laughs> โอเคเอาใหม่นะครับเปิดประตูออกมานะครับ เดินเข้าไปแล้วก็ จ้วงนะครับผม หลังจากนั้นก็ หยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ยิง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 โอ้โอ้ cover ก่อน cover ก่อนตอนนี้เราเจ็บหนักนะโอ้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 ไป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 โอ้ headshot ตายหรือยังโอเคตายแล้วนะครับไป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 โอเค อย่างนั้นเลยครับไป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 โอเค cover ครับ โอ้ ก็ ปืนที่พวกนี้ใช้นะฮะ คือถ้าเกิดเปิดไฟฉายเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าศัตรูเนี่ยยืนอยู่ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกก็จะเข้าใจเอง พอตรงนี้นี่ไม่ต้องลังเลครับยิงเข้าไปครับสาดเข้าไปเลยไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีใครเห็นแน่นอนมีเห็นตัวหนึ่ง fail <laughs> โอเคหลังจากนี้เราจะทำการ fast หรือ quick walk through นะเราจะเล่นกันแบบเร็วๆ โอเคปีนรถขึ้นไปครับวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องลังเลครับเล็งเข้าไปแล้วก็สาดเข้าไปเลยนะครับผมอย่างนั้นครับแจมแรมเลยโอโอโอมีการยิงสวนเข้ามาแล้วคุณจะทำยังไงครับเล็งปืนไปที่เขาครับแล้วก็ สาดเข้าไปสาดสาดสาดโอ้ no เขายังเห็นเราอยู่ครับรู้สึกว่าโอ้ยตายเฉย ตายสองรอบแล้วครับวันนี้ X-Cross เป็นอะไร <laughs> รู้สึกอับอายยิ่งนักนะครับรู้สึกว่าเราเนี่ยจะสดไปหน่อยนะครับ ไม่ต้องลังเลครับ ไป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  ปาระเบิดไปก่อนวู้ฮู้เอาระเบิดไปกินซะ อย่า ตายไหมนะตายไหมอ๋อ เก็บเรียบร้อยนะครับผม โอ้มีการยิง shotgun สวนออกมานะครับ ตอนนี้เราควรจะทำยังไงครับเราควรจะเดินต่อไปนะโอ้โอ้โอ้ cover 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 ก่อน cover โอเค ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น เห็นแล้วครับโอเคยิงเก็บเรียบร้อยนะครับผม โอ้โอ้โอ้มีการยิงสวนเข้ามาครับ จากทางไหนเอ่ยเห็นแล้วเราเห็นได้แล้วโอเคเจอกันไม่ใช่ต้องการพวก yeah โอ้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 จากไหนโอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ ตายซะ yes let's move out yeah <laughs> วู้ นะครับ ตรงนี้มีกระสุนอะไรให้เก็บไหม รู้สึกจะไม่มี เราได้ปืนอะไรมา ปืน ปืนหายเฉย ไม่เป็นไรครับ จะมีคนมาเปิดประตูต้อนรับแล้วครับเขาต้อนรับไปแล้วโอ้ยิงมาเลยเหรอโอ้ยิงมาเลยเหรอโอ้โห ทำไมเหมือนโอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเหมือนเขารู้ว่าเราอยู่ข้างในนะครับโอ้ย ไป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  ร้องโหยหวนกันเลยทีเดียว ไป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 โอเค let's go bitch เอ้ยเราจะเก็บปืนนี้ โอเคเราได้ AK มาใช้กันนะครับ แลมกันเลยทีเดียว อุ้ย RPG บ้า โอ้ยังรอดมาได้ครับผมไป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  ไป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  โอเค reloading yeah reloading โอ้โหมีกระสุนทั้งหมด37นัดครับแม็ก กระสุนสำรองใน magazine ไม่มีเห็นไฟฉายครับเห็นไฟฉายยิงเข้าไป ไฟฉายขายส่องมาที่เราเราต้องเก็บให้หมดนะครับ หมดหรือยัง มันจะหมดแล้วนะครับกลับมาใช้ปืนนี้กันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนหลบเพื่อน สังงานครับตึกถล่มไปเรียบร้อยแล้วนะฮะน่าเสียดายจริงๆเลย <laughs> โอเค เฮ้ย อะไรอะไรอะไรไม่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  ลงไปนอนซะ อย่างนั้นแหละ นะฮะตรงนี้เราก็จะ พังประตูโอ้ยกระตุกเล็กน้อยครับขออภัยด้วยครับ โอเค แป้ง แป้ง
Freeze, motherfucker hands!
ทำไมต้องด่าแม่กันด้วยอ่ะทำไมต้อง motherfucker ด้วยอ่ะ
Holy shit! Blackburn! Am I glad to see you? In about half an hour, this place is gonna be every fucking man for himself.
จ้ะโอเคโอเค คนนี้ชื่อว่ามอนเทสเนี่ย แบล็กเบิร์นผู้เชียร์ทยานายเจอเพื่อนแล้วนะนายมีเพื่อนร่วมทางแล้วนะครับเราก็ นะ reload ก่อน yes
Misfit, this is Misfit 1-3. I think I'm almost back at the staging area.
สองตา มันก่อนสองตาก่อน
I don't know, this place looks real different without any frickin' buildings.
เห็นหน้าเห็นหน้า <laughs> เห็นหน้าเลย แสบตาไหมพวก ยิงทิ้งแม่งเลย โอเคเราเข้ามาเคลียร์มอนสเตสเข้ามาเลย come on man yeah ยิงไฟทิ้งแม่งเลยมันไส้ทำไมมีปัญหาอะไรไหมมีปัญหาอะไรไหมอ่ะ มอนเทสมองอะไรเร็วเปิดประตูเร็วสิเราอยากไปแล้วนะ มอนเทส เร็ว
I got the door. Come on.
โอเค I got the door โอเคครับหลังจากนี้ครับไม่ต้องรอมันครับวิ่งไปเร็วที่สุดครับผม sprint ไปเลยนะครับ พอถึงตรงนี้แล้วครับชะลอหน่อยครับรอเพื่อนรอเพื่อน โอ้โหเราวิ่งนำมันมาโอ้ยรู้สึกว่ามีการปะทะกันเล็กน้อยนะฮะ ไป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  โอ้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 กระสุนสาดมาจากไหนเนี่ยโอ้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 สังกะสีรับกระสุนได้โอ้โหโอ้โหโอ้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 ย เราต้องไปขึ้นรถคันนั้นนะฮะเพื่อเราจะขึ้นเราจะไปขึ้นป้อมปืนกัน ไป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 โอเคเรียบร้อยครับเคลียร์โอเค let's go bitch โดดข้ามต่อไปครับกดตัว E เพื่อเข้าไปในรถ แล้วก็ขึ้นมาจับปืนแล้วสาดเข้าไปครับผมแปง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  แปง ไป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 โอ้โห โอ้โหโอ้โหสาดก็ เอฟเฟกต์ตะการตายจริงๆเราเจอพวกแล้วนะฮะมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ทหารอเมริกันด้วยกัน นี่ครับ อยู่ไหนแล้วอะ อ๋อเห็นกระสุนออกมาจากนั้นแล้วก็ยิงสุ่มๆไปยิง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 สาดไปหมดสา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 ด มีคนโผล่มาตายซะตาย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  ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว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  <laughs> ยิงกำแพงเล่นกัน โอ้เป็นรูเลยอ่ะโอ้แม่งเจ๋ง ขออภัยครับ กำแพงเป็นรู โอ้ ชอบยิงกำแพงเล่นมากครับไม่รู้เป็นไร ชอบทำลายข้าวของนะครับ โอ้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  ผมมาจากตรงไหนสัตว์เข้าไปตรงนั้นครับไม่ต้องลังเลครับ อยู่ในสงครามนะฮะไม่ต้อง เราจะไม่ได้ฆ่าคนเพื่อการชนะนะฮะเราจะไม่ฆ่าคนเพื่อชนะสงครามแต่เราจะฆ่าคนเพื่อเอาชีวิตของเราเองนั้นรอดนะฮะนี่คือ วิธีของสงครามนะครับ <coughs> โอเคไม่ต้องรอใครครับไม่ต้องรอเพื่อนทั้งนั้นเลยโอ้โห รถระเบิด แล้วก็จะเข้ากันไปแล้วก็มอนเทสก็จับมือเรานะครับ I got your body yeah จบ mission กันไปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับใครชอบใจก็ไปกดไลค์แฟนเพจ Epoch Making Production ของเราด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ